คุณยืนนะคะแจ้งในส่วนของว่าทีมรอ
ครับผมดูทาง Facebook นะก็
Okay.
Ford นี่เป็นอะไรที่รถที่เป็นที่ generation ที่ สุดยอดก็คือว่านำคู่แข่งไปประมาณ ห้า ปีฮะการเทคโนโลยีอะไรนะ
ค่ะคุณพี่จองนานไหมคะ
จองไม่นานครับผม
ทำไมถึงเลือกซื้อรถยนต์กับ Ford F นครสวรรค์ริมปิงของเราคะพี่
เพราะคือมีการบริการที่ดีแล้วก็ได้รถไวก็เจ้าหน้าที่ทุกคนให้บริการที่ดีมากๆเป็น
ค่ะ ค่ะ
โชว์รูมที่ดีที่สุดในภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ให้บริการที่ดี
การันตีในส่วนของการรับรถนะคะจองกับเรานะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะได้รถไวแน่นอนใช่ไหมคะพี่จ้ะแรปเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
Okay.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.